ความตรงไหน เห็นไหมเพื่อนๆฟูแล้วเห็นไหมเห็นไหม น่าทานไหมคะ ทอดอีกนะคะพอเราจะ ราดตอนที่เขาร้อนๆนะคะเพราะว่าเขาจะได้ ติดง่ายๆนะคะเนาะติดง่าย ความตรงไหน เห็นไหมเพื่อนๆฟูแล้วเห็นไหมเห็นไหม น่าทานไหมคะ ราดตอนที่เขาร้อนๆนะคะเพราะว่าเขาจะได้ ติดง่ายๆนะคะเนาะติดง่าย ก็เอาให้มันเหลืองๆหน่อยนะคะเนาะ เหลืองๆหน่อยไม่ต้องทอดเยอะนะทอด เป็นคาราเมลแล้วเนาะ ราดไปเลยเพื่อนๆราดไปเลยค่ะไม่เป็นไรราดไปเลยนะ ราดไปเลยแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อันนี้คือน้ำอ้อยนะคะทุกคนน้ำอ้อยที่เป็น เราทำให้เขาเป็นเหนียวๆอย่างนี้นะ น้ำอ้อย ทอดอีกนะคะพอเราจะ ความตรงไหน เห็นไหมเพื่อนๆฟูแล้วเห็นไหมเห็นไหม น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำข้าวเหนียวตากแห้งทอดอีกแล้วนะคะ ทอดนะคะเนาะ ทำไฟแรงไป ทอดใหม่ค่อยเปิดใหม่เนาะเพื่อนๆอย่าไปเปิดไว้เนาะเดี๋ยว เขาจะไหม้เนาะทุกคน เก็บใส่ถุงแล้วก็ เราจะใส่กล่องแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ กล่องแบบนี้เนาะ ก็สามารถใส่ได้ทีละน้อยทุกคนเพราะว่า เราจะได้อันนั้นง่ายๆเนาะ <coughs> ดูเขาเหลืองพอจะได้แล้วเราก็ เสร็จแล้วก็ปิด แก๊สก่อนนะคะปิดแก๊ส ข้าวเหนียวแห้งๆอย่างนี้เลยนะคุณ ทอดไปเลยค่ะทอดไปเลย ฟู สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำข้าวเหนียวตากแห้งทอดอีกแล้วนะคะ ทอดนะคะนะ ทำไฟแรงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำข้าวเหนียวตากแห้งทอดอีกแล้วนะคะ ทอดนะคะนะ ทำไฟแรงค่ะ ความตรงไหน เห็นไหมเพื่อนๆฟูแล้วเห็นไหมเห็นไหม น่าทานไหมคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เย็นนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ปล่อยให้เย็นเย็นเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ถุง ทอดอีกนะคะพอเราจะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำข้าวเหนียวตากแห้งทอดอีกแล้วนะคะ ทอดนะคะนะ ทำไฟแรงไป ก่อนนะ ได้ละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำข้าวเหนียวตากแห้งทอดอีกแล้วนะคะ ทอดนะคะนะ ทำไฟแรงไป ก็จะเป็นเหนียวๆอย่างนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทอดอีกนะคะพอเราจะ ก่อนนะ ได้ละ ฟูสวยไหมทุกคน ฟูสวยเลย แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อันนี้คือน้ำอ้อยนะคะทุกคนน้ำอ้อยที่เป็น เราทำให้เขาเป็นเหนียวๆอย่างนี้นะ น้ำอ้อยแก๊สนะคะเพื่อนๆเราก็เหลืองประมาณนี้แหละได้แล้วเนาะ ได้แล้วเราก็เอาขึ้นมาใส่ตรงนี้นะคะใส่จานนี้เนาะ แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อันนี้คือน้ำอ้อยนะคะทุกคนน้ำอ้อยที่เป็น เราทำให้เขาเป็นเหนียวๆอย่างนี้นะ น้ำอ้อยทอดใหม่ค่อยเปิดใหม่เนาะเพื่อนๆอย่าไปเปิดไว้เนาะเดี๋ยว เขาจะไหม้เนาะทุกคน ถุงเนาะ เก็บใส่ถุงแล้วว่า จะไม่เป็นแผ่นสวยเหมือนที่เขาทำขายแต่ว่าอันนี้เราทำทานเองไม่ต้องให้สวยงามก็ได้ น้ำอ้อยก็จะติดไปในเนื้อขนมเนาะค่ะเนาะ นี่ ทอดอีกนะคะพอเราจะ ความตรงไหน เห็นไหมเพื่อนๆฟูแล้วเห็นไหมเห็นไหม น่าทานไหมคะ ฟูสวยไหมทุกคน ฟูสวยเลย ถุงเนาะ เก็บใส่ถุงแล้วว่า ฟูสวยไหมทุกคน ฟูสวยเลย เก็บใส่ถุงแล้วก็ เราจะใส่กล่องแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ กล่องแบบนี้เนาะ ก็สามารถใส่ได้ถุงเนาะ เก็บใส่ถุงแล้วว่า ความตรงไหน เห็นไหมเพื่อนๆฟูแล้วเห็นไหมเห็นไหม น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำข้าวเหนียวตากแห้งทอดอีกแล้วนะคะ ทอดนะคะเนาะ ทำไฟแรงไป เก็บใส่ถุงแล้วก็ เราจะใส่กล่องแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ กล่องแบบนี้เนาะ ก็สามารถใส่ได้ เก็บใส่ถุงแล้วก็ เราจะใส่กล่องแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ กล่องแบบนี้เนาะ ก็สามารถใส่ได้ แล้วเราก็ปล่อยให้เย็นนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ปล่อยให้เย็น เย็นเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ถุงเนาะ เก็บใส่ถุงหรือว่า เสร็จแล้วก็ปิด ฟูสวยไหมทุกคน ฟูสวยเลย